คู่ต่อไปเข้าสู่การถ่ายทอด
เอาคู่ถ่ายทอดคู่แรกมาเลย นับจากนี้ไม่มีสะดุดนะครับ พี่เราโคราชครับ
เอาเลยครับ ชฎาทอง มุมแดงลูกเกงสีน้ำเงิน อยู่ที่นวมนะครับวันนี้มาดุมาแรงมาเร็วเลยแต่บักโจ้ว่าไง ท่ามะนาว แต่เก่งจริงก็ไม่ต้องหนีนะครับเอาเลยตรงไหนก็คน ไม่เขาก็เราอะ อัดเข้าไป ดูครับ โอ้ย มาเป็นรอบเชือกกรรมการแยกออกมา ในกำลังกรรมการผ่านเกมอย่างนี้ก็สนุกที่พุงมา เดือดตั้งแต่ต้นยกที่หนึ่งอย่างนี้เรียงนี้ถูกใจตลาดมวยไทยยุคปัจจุบันนะครับ แยกปล่อยมือ พอฤทธิ์ยังสุวรรณสั่งให้ชกไปถึงตัวเลยครับ โอ้โห วัดกันตีเลยครับ จังหวะไม่ต้อง อาวุธล้วนๆมาเลยครับ ขอบคุณครับกำนันทวัฒน์จันตา จากตำบลสมหลงทรงไทยแวะมาเยี่ยมเยียนด้วยขอบพระคุณไว้ในโอกาสนี้ครับ บนเวที เริ่มสนุกเริ่มแล้วกับนวมยกที่หนึ่งครับ ยกที่สองครับ ลักษณะชกมาแล้วมีความสุข เดินเข้าหาตามสไตล์ของเขาละ ชนะทองเป็นบักโจ้ เอาละครับ สู้ไม่หนีก็มีลุ้นละ หลุดไม่ไป ไม่ปล่อยให้ใช้จังหวะฝีมือถนัดแล้วครับ คุมพื้นที่แคบลง
มิสเตอร์วันดงสิงห์ มิสเตอร์วันดงสิงห์จากบ้านโฮมนิว พบผู้บรรยายด่วน
เป็นมิสเตอร์ใช่ไหม เชิญครับวันดงสิงห์ บนเวทียิ่งชกก็ยิ่งสนุกอะไรทำนองนั้นแหละ มาครับลากไปไหนครับลากไปไหนครับ ลากไปตี บีบมา
ต้นกล้า ปากช่องเรานะน้ำเงิน ลูกหลานของท่านสจนภัสแซมเทพประเสริฐ นี่ครับ เก็บขวาไป ทางด้านชฎาทองครับ น้ำเงินโอ้ยชฎาทองมา บักโจ้ ชฎาทองบักโจ้ตี
เริ่มโตได้บ้างแล้วครับปักโจ้ ยังแข็งเหลี่ยมขวางไม่ดีแน่ครับ ต่อยหมัดบวกไว้หมดยกที่สองครับ
ใครจะอุดหนุนเครื่องดื่มน็อกซีนด้านหลังผู้บรรยาย เต็มคำคุณภาพ
มาเลยครับ ยกที่สามแล้วครับ ถึงตัวตลอด
อาชีพน้ำเงิน 3,000 อาชีพน้ำเงิน 3,000 ยก3ครับดูครับ
หมอไหนครับหมอไหนครับโก้
ทีมงานสพบดิต
โอ้ มาแล้ว ยาพึ่งหรือว่ายาชาแล้วครับ 3,000ไม่เกี่ยวค่าตัว
เกี่ยวไม่ได้
ถ้าทำได้รับไปเลยครับ
เจ็บขาอยู่ ชื่อน้องซีนนะแลมโบ้ วันนี้มีทั้งน้องซีนน้องช้างนะ
โอ้โห
แลมโบ้แลมโบ้มวยกำลังมันเลยทีเดียวแลมโบ้นี่มวยกำลังมัน โอ้ย
ดู
ทุลักทุเลแล้ว
โอ้โห
โดนก็ทุลักทุเลนะพี่ก้องนะ
จะอีบอกอีโดยไม่ได้ครับ
มาแล้ว ถ่ายรูปทันไหม
โอ้โห
ทันไหมถ่ายรูป เอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว อะไรก็บอลแน่ดอกนาย โอ้ยก้มไปรับเข่าด้วย
โอ้ยอย่ามุดนะอย่ามุดนะ
ก้มไปรับเข่าด้วย บวกเสียบ โอ้ย มาเป็นยากับลาหลวงนะครับ โอ้ ยักหน้าว่าไหวสู้ต่อครับ นาทีทองชฎาทองสับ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  สับสับสับแล้วได้ผลครับ จบยกที่3
ต่อไปเข้าสู่มวยในรายการถ่ายทอด อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สองทุ่มครึ่งพอดี ขอบพระคุณเพจสยามเพจมวยสยามภาคอีสานด้วยครับแพร่ภาพสดไปทั่วโลก ต่อไปจะเป็นคู่ถ่ายทอดสด คู่แรกอย่างเป็นทางการในศึกศิลปะมวยไทย องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาครับต้านภัยยาเสพติด ประจำวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช